สลิดชุบแป้งทอด พร้อมที่จะรับประทานแล้วนี่เพื่อนๆดูนะคะนี่ เห็นไหมคะ น่าทาน อันนี้ยังอุ่นๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทานดอกสลิดชุบไข่ทอด ชุบแป้งทอด หน้าฝนนี่ดอกสลิดจะออกทุกวัน วันละชาม วันละเยอะ แล้วก็มาหาเมนูทานกันไปนะคะ วันนี้ก็จะมาทอดดอกสลิด ใส่ไข่ใส่แป้ง อันนี้เป็นแป้งสาลีนะคะ ไม่ ไม่มีแป้งทอดกรอบ ถ้าใครมีแป้งโกกิก็ ก็ใส่แป้งโกกิแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วก็ทอด ทอดกินกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้ หรือว่าจะกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ไปไปทอดกัน ไปทอดดอกสลิดกัน ตอกไข่ใส่ไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาใส่แป้งสาลีลงไป ก็กะว่าให้มันสามารถที่จะทำเป็นก้อนได้อะ เราไม่ใส่น้ำนะ ใส่ไข่สามฟอง ไข่เราหน่วยน้อย เราก็ใส่แค่สามฟองนะคะ ใส่แป้งไปให้หมดเลย เราตักไว้สามช้อน หมดถ้วยน้อยนี่แหละ แล้วก็ใส่รสดี ใส่รสดีผงนัว รสดี รสดี โอ้ รสดีจับเป็นก้อน <laughs> รสดีจับเป็นก้อน ก็ทอกกระทอกใส่ ตามแต่เพื่อนชอบนะ รสดีนี่ก็อร่อยและเค็ม แล้วก็จะใส่ซอสฝาเขียวอีกนิดหน่อย ตามแต่เพื่อนๆชอบนั่นแหละ ดูเอา กะเอา <laughs> ไม่มีสูตรเฉพาะค่ะ แล้วก็คน คนให้เขาเข้ากัน พอเขาเข้ากันแล้วก็ทอดได้เลย เอาถาดมาลอง จะได้เห็นชัดๆ เพราะว่าพื้นมันดำ <laughs> สูตรพื้นบ้าน สูตรที่เราเคยทำกันตอนเด็กๆนี่แหละ ชุบแป้ง ก็ลูกหลานใครไม่ชอบกินผักก็นี่เลย ทำให้เขาทาน ก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ใส่ไป จะทำเป็นพอคำ คำใหญ่หน่อย <laughs> แล้วก็กลับด้าน ไหมสีสวย กรอบด้วย เด็กๆชอบอย่างนี้ สลิดชุบแป้งทอด พร้อมที่จะรับประทานแล้ว นี่เพื่อนๆดูนะคะนี่ เห็นไหมคะ น่าทาน อันนี้ยังอุ่นๆ อันนี้รออันนี้กระทะแรก กระทะที่สองนี่ กระทะที่สองสีเข้ม ไฟแรงสีเข้ม มัวแต่อวด แต่ก็อร่อยค่ะ กรอบค่ะ นี่ฉีกให้ดูข้างใน ข้างในก็จะเป็น เป็นแป้งกับไข่ แล้วก็ตัวดอก ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้กระทะที่สองที่สีเข้มๆนะคะ ก็อร่อย อร่อยดี อร่อยมาก เดี๋ยวก็มาจิ้ม หาน้ำจิ้มน้ำพริก จิ้มกันนะคะ เมนูดอกสลิดชุบไข่กับแป้งทอด พร้อมที่จะให้เพื่อนๆมาชิมกันแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม ไปหาน้ำจิ้มกันเองนะคะ ทอดมาให้แล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ